สวัสดีครับผมนี่คือ 4 วิธีนะครับที่จะช่วยให้คุณกลับมาสนุกในการทำงานอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าณวินาทีนี้ที่ทุกท่านได้ยินเสียงผมนะครับกำลังเบื่องานหรือเปล่านะครับนั่งอยู่ที่ออฟฟิศนะครับโอ้บรรยากาศแม่งโคตรเซ็งเลยนะครับผมขออภัยนะครับพูดหยาบนะฮะหรือว่าแบบบางคนก็โอ้ เบื่อชิบเป๋งเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะครับ ผมก็เอาบทความมาจาก ทาง Forbes นะครับ forbes.com นะครับผมเป็น Nancy Doyle นะคุณ Nancy Doyle นะครับเขาเป็น organizational psychologist นะนักจิตวิทยาองค์กรนะครับเขามาเขียนเรื่องเกี่ยวกับ 4 วิธีทำให้งานกลับมาสนุกอีกครั้งผมหวังว่ามันจะเป็นแนวคิดที่เป็นประโยชน์ นะครับผมก็เป็นเชิงจิตวิทยานะเป็นนักจิตวิทยาองค์กรอย่างที่ผมบอกไปนะครับผม เบื่อเบื่องาน ยังเปลี่ยนไปที่ไหนไม่ได้เศรษฐกิจก็ไม่ดีมาฟัง 4 วิธีนี้กันนะครับผมนะครับ คุณแนนซี่บอกเขาเคยเห็นความเห็นบน LinkedIn เมื่อปีที่แล้ว 2025 บอกว่า ถ้าคุณยังมีงานทำเมื่อสิ้นปี 2025 ให้กอดมันไว้ใช่ไหมครับ ทุกคนขึ้นข่าวโคมๆนะครับ AI จะมาแทนเศรษฐกิจไม่ดีเว้ย ผมเกิดมา 30 กว่าปีนะครับผมไม่เคยเจอวันไหนที่มีคนบอกว่าเศรษฐกิจดีเลย แล้วก็จะมีคนมาขู่ๆว่ามีอะไรมาแทนที่ตลอดเวลาคุณนึกภาพออกว่า นะครับผมนี่คือ สิ่งที่ มันเกิดขึ้นจริงในความคิดของมนุษย์และก็เรื่องเกี่ยวกับการทำงาน นะครับผม คุณแนนซี่บอกนี่คือแบบ มันเป็นความกังวลเรื่องเกี่ยวกับ AI นั่นแหละการว่างงานการไล่ออกมันก็มีข่าวเรื่องพวกนั้นออกมาจริงๆโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆนะ สถานการณ์โลกมันก็เปลี่ยนไปอย่างที่พวกเราทราบกันเป็นอย่างดีนะครับคนก็จะค่อนข้าง วิตกกังวลแล้วก็ กลายเป็นว่านายจ้างเนี่ยบางทีก็เอาเปรียบ พนักงานก็เป็นเหยื่อที่แบบถ้าเกิดว่าฉันไม่ยอมเขาแล้วฉันจะมีงานมีรายได้ในการทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ต่อไปไหมนะครับผม นะเพราะว่า คุณแนนซี่บอกว่า ข่าวเต็มไปด้วยเรื่องราวของบริษัทต่างๆนะครับมีรายได้หมุนเวียนมากกว่า GDP ของประเทศบางประเทศอีกนะครับผมการดำเนินการไม่ต้องรับผลใดๆก็นะครับ ไม่ต้องใช้ชีวิตการทำงานไปกับเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ที่มีมากอยู่แล้วนะครับผม ซึ่งทำให้คนนะครับเขาใช้คำว่า quiet quitting quiet quitting นี่เป็นคำที่เกิดขึ้นในยุคสมัยนี้นะหมายความว่าลาออกเงียบๆคือก็นั่งทำไปวันๆวันนี้ จริงๆทำงาน8ชั่วโมง งานคุณเสร็จเมื่อไหร่ชั่วโมงแรกแล้วฮะมีอยู่3อย่าง แต่ประคองไป ประคองให้มันจบวันไปนะครับโอ้โหอันนี้ มันจะแย่มากนะครับผมสุขภาพจิตคนคนนั้นจะแย่มากผมเคยมีโมเมนต์แบบนี้ในหลายๆครั้งเหมือนกัน นะครับไม่ทุ่มเทละนะครับผม ทีนี้กลับมาบ้านทำอะไรครับผมเดินทางก็เหน็ดเหนื่อยหลายคนฟังพอดแคสต์นี้อยู่กรุงเทพก็ รถติดใช่ไหมครับผมบางคนก็ไปกินของหวานกินแอลกอฮอล์บางคนก็ กิน junk food บางคนก็กลับมาดูซีรีส์ดึกดื่นนะครับผม นะซึ่ง กลายเป็นว่าชีวิตมันก็ไม่มีคุณภาพนะครับผม แล้วก็งานที่คุณทำเนี่ยคุณก็ไม่ได้รักมันนะครับผม เราก็ไม่รู้จะรักไปทำไมนะครับผมสุขภาพจิตของเราก็เสียไปนะครับผม คำถามครับแล้ว enjoy work การสนุกกับงานนั้น มันยังมีอยู่หรือเปล่าบนโลกใบนี้ใช่ไหมครับผม ทางที่สหราชอาณาจักรนะที่ UK บอกว่า 60% ของแรงงานในสหราชอาณาจักร ทำงานใน SME เนี่ย นะครับ 18% ทำงานในภาครัฐธุรกิจขนาดเล็กเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนนะครับแล้วก็ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแน่นอนนะครับก็เหมือนประเทศไทย นะครับผมการทำงานตามกฎในองค์กรนะมันไม่ใช่การเอาคืนผู้มีอำนาจนะครับผม ในชุมชนที่มีความหลากหลายนะครับผมมีคนที่ปกติมีคนพิการนะครับผม แล้วก็ปกติเองในสิทธิมนุษยชนใน สหภาพแรงงาน เราก็จะต่อสู้กันเฉพาะเรื่องของการจ้างงานใช่ไหมครับผม มนุษย์ต้องมีงานทำและต้องมีงานมากขึ้นมากขึ้น แรงงานต้องมีความก้าวหน้ามีศักยภาพได้เห็นศักยภาพได้พัฒนาศักยภาพนะครับผม แต่ทีนี้ เรื่องพวกนี้ นะครับ มันยังเป็นอย่างนั้นอยู่หรือเปล่าแล้วก็นะครับ มันยังเป็นเรื่องที่ยังใช้ได้อยู่ในยุคสมัยนี้ไหม นะครับผมและเรากำลังจะเป็นเหยื่อ ของนายจ้างของเราหรือเปล่านะครับเป็นทาสหรือเปล่า นะครับผม4วิธีที่ทำให้คุณกลับมามีความสุขครับ step แรกนะครับผมจากเมื่อกี้คือเขาก็ปูบริบทแหละนะครับผม อันแรกเลยเนี่ยเพราะฉะนั้น จุดเริ่มต้นง่ายๆครับคุณกลับมาคุยกับเพื่อนร่วมงานนะครับผม ใครจำได้บ้างว่าเคยทำงานที่แย่มากแต่มีเพื่อนร่วมงานที่ยอดเยี่ยมประโยคนี้ผมว่าน่าสนใจนะครับ พวกเราเคยมีประสบการณ์แบบนั้นนะครับอาจจะเป็นงาน บางงานที่แบบหัวหน้าก็ไม่เข้าใจสภาพแวดล้อมก็กดดัน performance มันก็กดดัน นะครับผม มันมีงานวิจัยบอกอยู่เสมอนะว่ามิตรภาพในที่ทำงานช่วยลดความเหงา นะครับผมรวมถึงการเพียงแค่ได้พบหน้ากัน ลอง คุยในเรื่องที่มันเชื่อมโยงกันนะครับผมการทำงานทางไกลพวกรีโมทพวก work from home อาจจะเป็นอุปสรรค แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะกลายเป็นข้ออ้างนะครับผม ไปมีกิจกรรมที่ฟิตเนสเข้าชมรมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้จะช่วยซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆองค์กรทำแล้วก็ มันมี impact บางอย่างที่น่าสนใจแล้วก็เป็นเรื่องที่ดี อันที่2นะครับผมเมื่อกี้เชื่อมโยงกับเพื่อนร่วมงานของคุณกลับมาพูดคุยกันนะหาจุดร่วมกันซีรีส์ที่ชอบหนังที่ดูอาหารที่ชอบด้วยกันการท่องเที่ยวหรือว่า ความสนุกในการทำอะไรบางอย่างแกดเจิตอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยก็ได้เกมอะไรเงี้ยก็ได้2หาความหมายในงานนะครับผม คุณไม่ต้องจำเป็นเลือก2ขั้วสุดโต่งนะงานและชีวิตมันไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกันพวกคำว่า work life balance มันอาจจะไม่มีจริงอยู่จริงบนโลกเนะงานคือส่วนหนึ่งของชีวิตเราใช้เวลา ส่วนมากในชีวิตของเราไปกับงานจริงป่ะ เห็นด้วยไหมงานช่วยจัดสรรทรัพยากรให้กับเรา สร้างเงินให้กับเราทำให้เรามีเงินไปจับจ่ายใช้สอยต่างๆนะครับผม ดังนั้นน่ะ การทำความรู้สึกของคุณน่ะให้มันมีความรู้สึกที่มีความหมายให้คุณรู้สึกสนุกกับงานรู้สึกภูมิใจในสิ่งที่คุณมีส่วนร่วม คุณไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเป็นอีลอน มัสก์แล้วคิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่เป็นสตีฟ จ็อบส์หรือว่าเป็น NGO ที่ไปช่วยเหลือโลก ในทุกๆวันที่คุณทำอ่ะมันสร้างทุกๆกิจกรรมอ่ะมันสร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นอยู่เสมอ โดยที่มันอยู่ที่ตัวคุณเองที่คุณจะไปนิยามมันยังไง เขียนว่าวันนี้ฉันทำอะไรได้ดีวันนี้ฉันขอบคุณตัวเองในเรื่องอะไร ถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะครับผม ก็หาความหมายในงานนะครับผม คุณไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหไปทำ NGO ไปทำงานแบบอะไรอย่างที่ผมบอกไปนะเพื่อสังคมเพียวๆเลยอ่ะ บางที ไปช่วยเหลือทีมหรือว่าย้ายทีมใหม่เปลี่ยนโรใหม่มันก็อาจจะ ช่วยให้คุณแบบผ่อนคลายกับความจำเจเดิมๆที่คุณทำก็ได้จุดแข็งของคุณมีอะไรกิจกรรมที่คุณแบบสนุกชอบทำทำมาได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยก็ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณไป contribute ให้กับทีมอื่นก็ได้ นะครับผม อาจเป็นเส้นทางสู่ประสบการณ์การทำงานที่สนุกมากยิ่งขึ้น นะครับคุณแนนซี่บอกไว้อันที่3พักผ่อนครับ บางคนรู้สึกว่าผมเพิ่งเคยกับรุ่นน้องไปเนอะ คือไม่สามารถพักผ่อนได้จนกว่าจะสมควรได้พักนะครับผมหากคุณเป็นเช่นนั้นนะครับโอ้โหแล้วเมื่อไหร่มันสมควรได้พักอ่ะการพักเนี่ยบางทีมันเป็นการเติมพลังนะครับผม นะ งานและการพักผ่อนไม่ได้ขัดแย้งกันครับบางคนบอกว่า ทำงานคือการจัดทำงานนำเสนอเนี่ยเป็นเรื่องที่ผ่อนคลายบางคนก็ชอบ ทำงานบางอย่างนะก็รู้สึกว่าสิ่งนั้นเป็นการผ่อนคลายผมก็บางอย่างการวางแผนการดีไซน์อะไรพวกนี้ผมก็ชอบ มันก็รู้สึกไม่ได้ทำงานนะครับผมก็เป็นการผ่อนคลายในระหว่างการทำงานด้วย แต่ไม่เพียงพอครับ คุณต้องบุ๊กเวลาอย่างผมเนี่ยก็จะคุยกับภรรยาเลยว่า ทุกๆ3เดือนเนี่ยเราต้องมีทริปนะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะลากกันไปยาวแล้วมันจะเบิร์นเอาแน่นอนนะครับก็ หาเวลานะครับดู วันหยุดดูอะไรแบบนี้นะดู budget ดูสภาพอากาศอะไรแบบนี้ดูความสนใจนะครับผม คนไหนมีลูกมีหลานก็ดูวันหยุดปิดเทอมอะไรก็ว่ากันไป นะครับผม ก็ book เรื่องนี้ schedule เรื่องพวกนี้ งานจะรู้สึกเหมือนรบกวนชีวิตเมื่อมีความต้องการเร่งด่วนที่เราไม่คาดคิด ในช่วงเวลาที่เราไม่มีทรัพยากรเหลือสิ่งนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ในบางครั้ง แต่เราสามารถวางแผนรับมือกับสิ่งส่วนใหญ่ได้ หากคุณรู้ว่า เนี่ยช่วงซัมเมอร์นี้นะช่วงสงกรานต์นี้ ก่อนสงกรานต์เนี่ยมักจะยุ่ง คุณก็ เต็มที่เลยก่อนสงกรานต์แล้วพอสงกรานต์คุณก็ไปเที่ยวเต็มที่เลย หรือว่าลาเพิ่มหลังสงกรานต์นิดหน่อย เพื่อให้เป็นทริปที่ยาวขึ้นอย่างเงี้ย นะครับ ก็หาเวลาพักนะครับ อย่าลืมนะที่จะพักกัน 4ครับผมตั้งเป้าหมายนะครับผม ตั้งเป้าหมายเนี่ยจริงๆแล้วผมเสริมอย่างนี้เนาะคือ ตั้งเป้าหมายหมายถึงว่ามันทำให้ชีวิตเรามันมีคุณค่ามีความหมายเนาะแต่ว่าให้ลงมือทำในทุกๆวันเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น นะครับผมเพราะฉะนั้น คุณมีอะไรที่คุณอยากทำ มี New Year Resolution อะไรไม่รู้อะใหญ่ๆอะไรของคุณสุขภาพดีเก็บเงิน ไปทริปใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่รู้อะแต่ปีนี้ผมชวนทุกคนมาตั้งเป้าหมายทางอาชีพไหม นะครับผมทักษะใหม่ที่เรียนรู้อาชีพเสริม หรือ โอกาสในการที่จะไป explore เนอะที่ทำงานใหม่ๆ หรือ role ใหม่ๆนะหรือเพื่อนร่วมงานใน environment ใหม่ๆนะครับอยากไปลอง explore ดูได้ไหมแล้วก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องได้เงินเดือนเพิ่มเท่านี้คุณจะต้องโอ้มันต้องเท่านั้นเท่านี้นะครับ เอาให้มันเป็นแรงบันดาลใจให้คุณขับเคลื่อนในพรุ่งนี้มะรืนนี้อาทิตย์หน้าทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณมี career progression มากขึ้นนั่นเองนะครับผม เขาก็ยกตัวอย่างนะการตั้งเป้าหมายอาชีพทักษะใหม่ที่จะเรียนรู้โปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำสำเร็จ นะครับผม เรามนุษย์เนี่ยจะมีความรู้สึกที่ดีนะในการทำสิ่งต่างๆที่สำเร็จแล้วก็ปรับปรุงยกระดับตัวเองนะครับชีวิตคุณก็จะมีคุณค่ามีความหมายมากยิ่งขึ้นนี่คือ4ข้อ ก็ออกเชิงจิตวิทยาแต่ผมคิดว่ามันก็จะ make sense แล้วผมทำ career coach มันจะวนๆประมาณนี้อันนี้การันตีได้เลยนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ นะครับยังไงก็ฝาก subscribe นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้สักนิดนึงนะครับหวังว่า จะได้เจอกันในตอนหน้านะครับแล้วก็ฝากติดตามกันมาด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับยินดีน้อมรับ feedback ทุกๆอันนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับสวัสดีครับ